พระอัญญาโกณฑัญญะนี่เป็นบุคคลคนที่สองในโลกนี้ ที่เห็นความจริงอันนี้ต่อจากพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นพระองค์แรกที่ทรงเห็นว่าสิ่งใดมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ต้องมีการดับไปเป็นธรรมดา พอนำเอามาสั่งสอนให้แก่พระปัญจวัคคีย์ หนึ่งในพระปัญจวัคคีย์ก็เข้าใจทันทีคือพระอัญญาโกณฑัญญะ ดังที่พระเจ้าทรงตรัสว่าโกณฑัญญะรู้แล้วหนอโกณฑัญญะรู้แล้วหนอ เห็นแล้ว ว่า สิ่งใดมีการเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดา ย่อมมีการดับไปเป็นธรรมดา ต้องดับไปเป็นธรรมดา ไม่มีใครมายับยั้งมาห้ามการดับของสิ่งต่างๆได้ ผู้ที่อยากมาจะไม่ให้ดับผู้นั้นก็คือผู้ที่สร้างความทุกข์ให้แก่ตนเอง โดยใช่เหตุ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงการดับของสิ่งต่างๆสิ่งต่างๆก็ยังจะต้องดับไปอยู่ดี แต่คนที่ไม่รู้ความจริงอันนี้ ก็ต้องฝืนทันที เพราะอยากจะให้สิ่งต่างๆไม่ดับนั่นเอง พอเกิดความอยากไม่ให้สิ่งต่างๆดับก็เลยเกิดความทุกข์ใจขึ้นมา ความทุกข์ใจของพวกเราทุกคนก็เกิดจากความอยากอันนี้นั่นเอง การอยากที่ที่การที่เรามองไม่เห็นอนิจจัง คือความไม่เที่ยงแท้แน่นอน การเสื่อมการดับของสิ่งทั้งหลาย มองไม่เห็นอนัตตาว่าเราไม่สามารถที่จะไปยับยั้ง ไปห้ามได้ ถ้าเราเห็นอนิจจังเห็นอนัตตา เราก็จะดับความทุกข์ได้ เพราะความทุกข์นี้เกิดจากความอยาก ในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้นั่นเอง พอเรารู้ว่ามันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้ เราอยากไปก็ทำให้เราทุกข์ไปเปล่าๆแล้วเราทุกข์ไปทำไม เราก็ปล่อยมันไปยอมให้มันดับ ร่างกายมันจะแก่ก็ยอมให้มันแก่ มันจะเจ็บจะตายก็ยอมให้มันเจ็บมันตายไป ก็มีเท่านั้น